แต่เมื่อใดก็ตามเราบอกของเหล่านี้ถูกกฎหมายเนี่ยความลังเลการยับยั้งชั่งใจเนี่ยจะลดน้อยลงไปมากไม่ใช่เฉพาะเด็กและเยาวชนแต่ประชาชนทั่วไป เพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุผลหลักที่ผมไม่ต้องการที่จะทำตรงนี้ ขณะเดียวกันก็ไม่ได้สุดโต่ง คือไม่ได้ไปฝันว่าทุกอย่างจะ หายไปหมดหรือปลอดไปได้หมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีอยู่ก็คือสลากกินแบ่งเนี่ยก็ยังทำต่อแต่พยายามที่จะจำกัดวงลงมาตอนนี้ก็มีทิศทางที่ชัดเจนว่าจะจำกัดวงลงมา เหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการนำเสนอขึ้นมาว่าอยากจะขยายเวลาเรื่องไก่ชนผมก็บอกไม่ควรขยายแต่มีแล้วมีอยู่อนุญาตไปแล้วก็ยังคงไว้ อันนี้คือคือจุดยืนแล้วก็ยืนยันเลยและถ้าใครมีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง ขอให้แจ้งมาขอให้มีหลักฐานเบาะแสที่สามารถดำเนินการต่อได้ผมยืนยันนะฮะไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนนักการเมืองคนใดเนี่ยเราดำเนินการแน่นอน ส่วนกรณีของสลากเกินราคาเนี่ย มีการสอบถามเรื่องนี้มาอย่างมาก แล้วก็มีคำอธิบายจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งดูแลเรื่องนี้พยายามแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ แต่ขณะนี้เนี่ยผมมาดูตัวเลขกันใหม่อีกรอบหนึ่ง คือต้องต้องบอกว่าความจริงราคาเนี่ยจะแกว่งตัวด้วยนะไม่ใช่ราคาซึ่งซึ่งคงที่มันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการขึ้นอยู่กับเทศกาล แต่ว่า วันนั้นเนี่ยที่ตอบกระทู้ถามในสภาผมฟังท่านรัฐมนตรีช่วยชี้แจงก็บอกว่า ราคาที่ขายก็ยังเกิน เกินอยู่แต่ว่าเริ่มมีแนวโน้มลดลงแต่ผมก็ยังไม่พอใจนะครับในเรื่องนี้นะท่านรัฐมนตรีเองท่านก็ทราบว่าต้องต้องแก้ไขกันใหม่ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้จะไปพันถึงเรื่องการที่ต้องมีการรื้อ เรื่องของโควต้าและวิธีการในการจำหน่าย มีประเด็นหนึ่งซึ่งน่าสนใจก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีความรู้สึกกันว่าการขายสลากเกินพอขายกันเกินราคาเนี่ยถ้าเพิ่ม สลากแล้วเนี่ย ปัญหาจะลดลง ขณะนี้ที่น่าสนใจก็คือว่ามันอาจจะตรงกันข้าม เพราะว่ากติกาของการขายสลากเนี่ยพอเราไปดูเนี่ยเราจะพบว่ามันคืนไม่ได้ นะเมื่อคืนไม่ได้เนี่ยยิ่งสลากมีเพิ่มแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าสลากจะขายไม่หมดเนี่ยมันก็จะต้องมีการบวกราคาเข้าไปสำหรับคนที่เขารับไปขาย นะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งถ้าหากว่าจะมีการเอาเครื่องมาใช้เพื่อการนี้เนี่ยเรามั่นใจนะฮะว่าถ้าเอาเครื่องมาใช้เพื่อการนี้อย่างน้อยการซื้อที่เครื่องเนี่ยขายเกินราคาไม่ได้ ก็จะเป็นตัวบีบให้ ให้ราคาสลากเนี่ยลดลงเพราะฉะนั้นการที่จะเอาเครื่องมาขายเพื่อแก้ปัญหานี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจน่าสนับสนุนแต่ว่าต้องมาดูว่าการจัดสรรโควต้าใหม่เนี่ยจะทำกันอย่างไรเพราะว่าอาจจะมีบางองค์กรบางกลุ่มที่เราคิดว่ายังจะต้องคงสิทธิ์ตรงนี้เอาไว้แต่ว่าที่บอกตอนแรกก็คือต้องรอนิดนึงนะครับเพราะว่าถึงแม้ตัดสินใจว่าจะทำอย่างนี้ก็ยังต้องไปดูข้อกฎหมายด้วยว่า มันสามารถที่จะทำเป็น สัญญาใหม่หรือแก้ไขหรือทำได้เลยหรือต้องมาประมูลใหม่ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูประเด็นข้อกฎหมายที่จะตอบมาจริงครับ
ก็ขอถามต่อเรื่องของเอ่อเรื่องของหวยนี่เลยนะครับ หลังจากที่คุณเกียรติได้ออกมาพูดแนวทางหนึ่งนะครับ ที่จะออก อ่าอ่าสลากรัฐบาลหกตัวแทน สองสาม ตัวนี่นะครับ ผมก็นั่งรออยู่ว่าเอ๊ะจะมีเสียงบ่นเสียงด่าใครออกมาด่าหรือเปล่านะฮะก็มีท่านหนึ่งนะฮะก็ออกมาสอบถามว่าเหตุผลหลักก็คือในการที่ไม่ออกสองตัวสามตัวนี้เหตุผลหนึ่งก็คือว่ากลัวเด็กเยาวชนเนี่ย จะมาเล่นหวยกันเยอะ นะครับ ทีนี้เขาก็สงสัยว่าถ้าเกิดว่ามันออกมาออกหกตัวเนี่ยนะฮะ แล้วเด็กมันจะไม่มาเล่นหรือ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังด้วยไหมครับ
ที่เราดูเนี่ยนะ มันมัน <coughs> ความดึงดูดเด็กและเยาวชน ในลักษณะที่เป็น เกมสลากใช้คำนี้ก่อนนะฮะเกมสลากสองตัวสามตัวหรือว่า บางทีเขาเรียกอะไรลอตโต้เรียกอะไรพวกนี้นะครับ กับ การซื้อสลากกินแบ่งเนี่ยเราจะเห็นค่อนข้างชัด นะฮะว่าว่าแรงจูงใจเนี่ยมันค่อนข้างต่างกันเยอะ ความสนใจของเด็กที่จะไปเล่นในการซื้อสลากหกตัวกับ การเล่น สองสาม ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมาก นะเพราะฉะนั้นที่บอกว่าจะมาทำหกตัวเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนกับการพิมพ์เป็นเครื่องพิมพ์สลากนั่นเอง นะแต่การขายสลากตรงนี้ยังอยู่ภายใต้ กติกาของเกมเนี่ย เหมือนสลากกินแบ่งในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราเราไม่คิดว่าจะเป็นตัวที่จะไปกระตุ้นให้เด็กเยาวชนมาเล่นแต่ว่าถ้าเป็นเกมสองตัวสามตัวเป็นเกมใหม่นะสามารถเดินเข้าไปแล้วเลือกเลขได้อะไรได้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นปัญหามากกว่า
สวัสดีครับท่านนายกครับ เมื่อวานผมมีโอกาสเป็นตัวแทนของสถานีไปร่วมสัมมนาที่รัฐสภาเกี่ยวกับหวยออนไลน์นะฮะ รู้สึกมีตัวแทนจำหน่ายมา พูดคุยกันอย่างกว้างขวาง คุณเกียรติก็ขึ้นไปคุย ผลปรากฏว่าคุณเกียรติยังบอกว่าเขาอุบไว้ก่อน ก็มีเสียง <laughs> ค่อนข้างจะจะไม่สบายใจเท่าไหร่ บอกต้องรอท่านนายกฟันธงคนเดียว ว่าจะอนุมัติหรือเปล่า ผมคิดว่าตอนนี้ท่านผู้ฟังทั่วประเทศก็คงจะรอคอยว่าจะใช้ระยะเวลานานหรือเปล่า
คงอธิบายสองเรื่องนะครับเรื่องเรื่องอุบกับเรื่องเรื่องเวลา ผมเองก็ สอบถามทางแล้วก็พอได้อ่านรายงานแล้วเนี่ย ต้องต้องขอเรียนว่าเหตุผลที่ไม่สามารถเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างได้ขณะนี้เนี่ย เพราะว่าอาจจะมีความจำเป็นในการที่จะต้องไปเจรจากับ บริษัทเอกชน ซึ่งเป็น คู่สัญญาในโครงการเดิม ถ้าหากว่าเราเปิดทุกสิ่งทุกอย่างไปเนี่ยการเจรจา อาจจะทำให้เราเสียเปรียบได้ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมจะไม่ได้เปิดเผยทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่ามีวาระซ่อนเร้นอะไรแต่ว่า ผมคิดว่าทุกคนคงเข้าใจเวลาที่มีการไปเจรจากับคู่สัญญาและถ้าฝ่ายหนึ่งต้องเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างหมดและอีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องเนี่ยก็คงจะพอเห็นว่าฝ่ายไหนจะเป็นใครได้เปรียบเสียเปรียบ ส่วนระยะเวลาเนี่ยผมก็อยากให้เร็ว แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือ ผมไม่สามารถที่จะ แม้ตัดสินใจในเชิงนโยบายแล้วเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะ ดำเนินการได้ทันทีจนกว่า มีความชัดเจนว่า สัญญาสถานะของสัญญาปัจจุบันเป็นอย่างไร แล้วก็โครงการที่อยากจะทำเนี่ย สมมุติคือมันมีได้หลายทางนะครับ มีตั้งแต่ว่าสัญญาเนี่ย อาจจะมีปัญหาตั้งแต่ต้น กรณีเช่นนั้นเนี่ยต้องถือว่าไม่มีอะไรผูกพันแล้วก็ต้องมาตัดสินใจว่าจะทำโครงการใหม่เลยไหม ถ้าทำโครงการใหม่เลยก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่ในแง่ของการประมูลในแง่ของของของการเปิดโอกาสให้บริษัทอื่นๆเข้ามา ถ้าสัญญาใช้ได้ ก็ต้องมาดูต่ออีกว่ารูปแบบของสิ่งที่เราจะทำเนี่ยอยู่ในสัญญาเดิม หรือต้องแก้สัญญาถ้าแก้สัญญาเนี่ยต้องเจรจากับบริษัทเขาหรือกำลังจะบอกว่าเลิกสัญญาเดิมแต่มาทำสัญญาในลักษณะเป็นการชดเชย นะเพราะฉะนั้นข้อกฎหมายตรงนี้ต้องชัดเจนเพราะว่าไม่ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่ตามมากับกับรัฐบาลว่าเราทำผิดกฎหมายหรือไม่นะทำผิดสัญญาและมีความเสียหายที่จะต้องชดใช้หรือไม่เพราะฉะนั้นต้องต้องใช้เวลาอยู่บ้าง แต่สิ่งหนึ่งซึ่ง เมื่อวานก็คุยกับทั้ง คุณเกียรติและก็ท่านรัฐมนตรีว่าการนะครับกระทรวงการคลัง ก็คือว่าสำหรับคนที่ได้รับความเสียหาย คือบอกว่าได้ไปติดตู้แล้วก็มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ไปรอ จำนวนนี้นะครับยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ว่าจะตัดสินใจอย่างไรเนี่ยจะต้องให้สิทธิ์คนเหล่านี้หรือเยียวยาคนเหล่านี้เพราะฉะนั้นอันนี้ให้ความมั่นใจตรงนี้ได้ครับ
ขอถามถึงสถานการณ์ที่ตอนนี้ประชาชนเป็นห่วงนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์การชุมนุมที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่างล่าสุดแม้ว่ารัฐบาลจะประกาศว่าตอนนี้มีมาตรการรองรับต่างๆ อยากให้ท่านนายกสร้างความมั่นใจสักนิดหนึ่งครับว่าจะสร้างความมั่นใจอย่างไรให้กับประชาชนว่าจะไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้น แล้วก็ขออีกคำถามหนึ่งนะครับ มีคนฟังสอบถามมา ว่าการแตกแยกที่เกิดขึ้นเนี่ยเวลาท่านนายกไปที่ไหนตอนนี้ก็จะมีกลุ่มต่อต้าน บางครั้งมีการมาด่าท่านนายกต่อหน้า มีหลายคนอยากจะรู้ว่าความรู้สึกในใจของท่านนายกจริงๆ เวลามีคนมาด่าท่านนายกซึ่งซึ่งหน้า ท่านคิดอะไรอยู่ และเคยมีสักครั้งหนึ่งไหมว่าท่านนายกคิดจะถอดใจขอบคุณครับ
เอาเรื่องของประเทศก่อนนะครับ <laughs> เรื่องของประเทศเรื่องของความมั่นคงเรื่องของการจัดการเนี่ย ความจริงเนี่ยเราซักซ้อม หน่วยงานทั้งหมดแล้ว มีประสบการณ์พอสมควร มีเครื่องไม้เครื่องมือบุคลากรกฎหมาย รองรับ ผมก็ยังยืนยัน ว่าการใช้สิทธิ์ของประชาชนจำนวนหนึ่งจะมากแค่ไหนเนี่ยทำได้ แต่ว่าหน้าที่เราก็คือไม่ให้มันออก นอกขอบเขตของกฎหมายคือไม่มีการใช้ความรุนแรง นะแล้วถ้าหากว่าการ ชุมนุมเนี่ย แปลงสภาพไปเป็นการจลาจลหรือการก่อความวุ่นวายเนี่ยเราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด นะแต่ว่าการดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดนี้ก็คืออยู่ภายใต้อำนาจหน้าที่ที่เรามี นะโดยโดยกฎหมายเนี่ยก็เคยไล่ให้ฟังนะว่าเรามีกฎหมายปกติก่อน ถ้าแรงขึ้นมาหน่อยก็เป็นกฎหมายความมั่นคงถ้าแรงขึ้นมาอีกก็เป็นการประกาศพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่ง เราจะหลีกเลี่ยงการใช้กฎหมายพิเศษโดยไม่จำเป็น ในชั้นนี้อย่างที่เราจะเห็นนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเรามีข่าวเหมือนกับแนวโน้มว่าจำเป็นจะต้องใช้อำนาจพิเศษเราก็ประกาศ เวลาที่การข่าวยังบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้เราก็ไม่ประกาศ อันนี้คือแนวทางซึ่งผมให้ความมั่นใจว่าเราจะใช้นะแล้วรัฐบาลก็ไม่ต้องการให้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองรัฐบาลไม่ต้องการให้เกิดความวุ่นวายและผมเชื่อคนส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องการให้เกิดความวุ่นวายมันตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ขอยืนยันและอย่างที่เราเคยเตือนไว้นะฮะว่าเดือนนี้ทั้งเดือน แล้วก็ต่อเนื่องไปมีนาเนี่ย เล็กน้อยเนี่ยก็คงจะเป็นการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะเข้มข้นเพราะมันมีคดีความมีเหตุการณ์ต่างๆซึ่ง ซึ่งเป็นจังหวะเวลาที่นำไปสู่การการเคลื่อนไหว